ให้นักเรียนตึงหน้าจอมาที่ หน้าจอของคุณครูนะคะ ทีนี้เราได้แบบนี้แล้วทำอะไรต่อนะคะ คุณครูจะจำลองการเกิดเมฆของเราเนี่ยใช้น้ำร้อนไปแล้วนะ จากนั้นให้นักเรียนจุดธูปนะคะ เพื่อที่จะนำเอาละอองเล็กๆ เข้าไป ในอากาศนะคะ อันนี้ธูปเนี่ยจะแทนกลุ่มของละอองนะคะ ที่เป็นกลุ่มอนุภาคขนาดเล็กที่ล่องลอยในบรรยากาศนะคะ อ่าปิดทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ในการทดลองนี้ถ้านักเรียนทำที่ห้องเรียนหรือที่บ้านเนี่ยจะมีคุณครูนะคะ คอยดูแลตลอด แต่ถ้านักเรียนทำที่บ้านนะคะ ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะคะ หรือว่าก็ไม่ควรทำแหละ อันนี้คุณครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เราจะเอาควันของธูปเข้ามานะคะ ควันของธูปเนี่ยแทนละอองเล็กๆที่มันล่องลอยอยู่ในบรรยากาศของเรา ละอองเล็กๆเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งในเกิดการเกิดบรรยากาศเกิดอากาศได้เหมือนกันนะคะ อ่า เอามาสักพักหนึ่งทีนี้ คุณครูก็จะใช้น้ำแข็งนะคะ เอาไว้ด้านบนนะคะ ทีนี้ทำไมถึงต้องใช้น้ำแข็งนะคะ เสร็จจากการทดลองนี้จะมีคำอธิบายให้นักเรียน ซึ่ง ให้นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าจากปกติอ่ะใครซูม ซูม ซูม ตอนนี้ใครซูมแล้วแคปหน้าจอส่งในไลน์ของคุณครูหน่อยว่าเราเห็นภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ เห็นความแตกต่างไหมนะคะ มันจะมีควันนะคะขึ้นมาตรงนี้ <laughs> ให้นักเรียนซูมเข้ามาอ่ะแคปหน้าจอให้คุณครูดูหน่อยเร็ว นักเรียนเห็นเป็นยังไงตอนนี้ นะคะอ่ามีใครซูม ซูมแล้วส่งเข้ามาในไลน์ให้ดูหน่อยเร็วนะคะ ถ้านักเรียนซูมดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่าโอ้ตอนนี้กลุ่มของควันนะคะ มันก็จะเกาะกลุ่มกันอยู่ตรงนี้ โอเคไหม อ่าทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วแล้วจะมีคำอธิบายนะคะ อ่านักเรียนอาจจะงงว่าเครื่องตัวนี้คืออะไรนะคะ คุณครูเอามาจำลองการเกิดละอองนะคะ เกิดกลุ่มหมอกนะคะ กลุ่มละอองไอน้ำเหล่านี้เมื่อลอยขึ้นไปบรรยากาศก็จะมารวมกลุ่มกันกลายเป็นเมฆนะคะอ่าอยากจะให้เรานะคะซูมเข้ามาดูนะคะ ความแตกต่างของมันก็คือถ้าเป็นแก้วปกติเนี่ยมันจะใสใช่ไหมลูก แต่ถ้าเราทำการทดลองนี้นะคะ สังเกตไหมตรงบริเวณตรงที่มือของคุณครูเนี่ยเราจะเห็นเป็นกลุ่ม สีขาวนะคะ เป็นกลุ่มควันสีขาวลอยขึ้นอยู่ในอากาศอันนี้นะคะ นั่นจำลองเป็นรูปแบบของเมฆนะคะ เดี๋ยวต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะ ได้เนาะ ทีนี้อ่า อันนี้ทิ้งการทดลองนี้ไว้ก่อน ทีนี้เรามาเรียนเรื่องการเกิดเมฆและเกิดฝนนะคะะมีคำถามนะคะ ใครตอบได้เปิดไมค์ตอบแล้วคุณครูให้หนึ่งคะแนนนะลูก คำถามถามว่าใครรู้บ้างว่าเมฆเกิดขึ้นได้ยังไง มีใครรู้ไหมคะว่าเมฆของเราเนี่ยเกิดขึ้นได้จากอะไรคะ ณภัสตอบได้ไหมเอ่ย อ่าอาจจะกำลังงงๆอยู่ใช่ไหมเอ่ยว่าเอ๊ะคุณครูกำลังวาดรูปอะไรอยู่ อันนี้คุณครูวาดรูปเมฆนะคะ เดี๋ยวถ้านักเรียนอ่าไม่เปิดไมค์ให้นักเรียนพิมพ์ตอบมาได้เลยนะลูกนะคะ เมฆเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะอ่า เริ่มจุดเริ่มต้นของเขาที่คุณครูวาดภาพข้างล่างนี้คุณครูแทนด้วยแหล่งน้ำนะคะ บนโลกของเราเนี่ยมีแหล่งมีพื้นที่หลักๆแล้วอยู่สองส่วนนะคะหนึ่งก็คือพื้นน้ำนะคะ พื้นน้ำสองก็คือพื้นดิน ฉะนั้นแล้ว ข้างล่างตรงนี้ทั้งหมดเลยคุณครูให้แทนด้วยแหล่งน้ำนะคะ อ่าอันนี้คือแหล่งน้ำ แหล่งน้ำนี้เราได้มาจากที่ไหนบ้างนะคะลูกได้มาจากแม่น้ำลำคลองมหาสมุทรใช่ไหมแม่น้ำลำคลองมหาสมุทรส่วนและอีกส่วนหนึ่งนะคะอ่ามาฝั่งนี้แล้วกันคือส่วนที่เป็นพื้นดิน พื้นดินเราประกอบไปด้วยอะไรบ้างที่มีทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ถ้าเป็นสิ่ง ไม่มีชีวิตนะคะก็อย่างเช่นอาคารบ้านเรือนต่างๆนะคะ ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตก็ได้แก่พวกอะไรคะอ่าพวกสัตว์นะคะอ่าแทนรูปของไก่เป็นรูปของตัวแทนของสิ่งมีชีวิต แล้วก็ต้นไม้นะคะ ซึ่งต้นไม้ถือว่ามีความสำคัญกับโลกของเราเป็นอย่างมากเลย ตอนนี้ก็ให้นักเรียนวาดภาพไปตามคุณครูได้เลยนะคะ ขึ้นหัวข้อว่าวัฏจักรการเกิดเมฆและเกิดฝน อ่านะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะอ่าคุณครูวาดภาพเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้จุดเริ่มต้นของเราเนี่ยคุณครูให้จุดเริ่มต้นอยู่ที่ดวงอาทิตย์นะคะ ให้นักเรียนวาดภาพดวงอาทิตย์ลงไปนะคะ ดวงอาทิตย์ถือว่าเป็นแหล่งพลังงานที่หลักของโลกของเรานะคะ เราได้รับพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ ทีนี้พอแสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยส่องเข้ามาบนโลกของเรานะคะ ส่องเข้ามากระทบที่แหล่งน้ำอ่าสีอ่าข้างล่างคุณให้แทนเป็นแหล่งน้ำเนาะ มันก็จะเกิดการละกลายไปเป็นไอนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเกิดการระเหยแล้วก็กลายไปเป็นไอ ฉะนั้นแล้วนะคะ กลุ่มเมฆก็คือเกิดจากการรวมตัวกันของหยดน้ำเล็กๆนะคะ รวมกัน แล้วก็กลายไปเป็นก้อนเมฆ ฉะนั้นนักเรียนคะ ในภาพการทดลองนี้ทำไมคุณครูถึงใช้แทนน้ำร้อน เพราะว่านี่คือน้ำของเรา แล้วน้ำร้อนก็คือแทนว่าแสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยส่องเข้ามาบนโลก แล้วทีนี้มันก็จะทำให้ระเหยกลายไปเป็นไอนะคะ มีใครตอบคุณครูได้ไหมอ่ามีใครตอบคุณครูได้ไหมคะว่า จากของเหลว มีคำถามนะคะ ทิ้งคำถามไว้ว่าจากของเหลว กลายไปเป็นแก๊สหรือว่าก้อนเมฆเนี่ยเอากลายไปเป็นแก๊ส เขาเรียกสถานะนี้ว่าอะไร เราเราจำได้ไหมเราเคยเรียนเรื่องของการเปลี่ยนสถานะไปแล้ว สสารมีอยู่ทั้งหมดด้วยกันสามสถานะใช่ไหมคะ มีของแข็งสถานะที่เป็นของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊ส ทีนี้ถ้าอยากจะเปลี่ยนของเหลวให้ไปเป็นแก๊สนะคะ เปลี่ยนจากของเหลวไปเป็นแก๊ส เราเรียกว่าการอะไรคะ เราเรียกกระบวนการนี้ว่าการ ระเหยนะคะ เรียกว่าการระเหยหรือการ กลายเป็นไอนะคะ การกลายเป็นไอนั่นเอง ฉะนั้นแล้วนะคะ แหล่งน้ำ นะคะ แหล่งน้ำเมื่อได้รับแสงจากดวงอาทิตย์เนี่ย มันก็จะระเหยกลายไปเป็นไอ ละอองเล็กๆเหล่านี้ค่ะนักเรียนจะถูกล่องลอย ล่องลอยเข้าไปสู่ชั้นบรรยากาศ ทีนี้ในชั้นบรรยากาศของเราเนี่ยไม่ใช่มีแค่กลุ่มแก๊สใช่ไหม อาจจะมีอนุภาคเล็กๆนะคะ อย่างเช่นฝุ่นละอองก็เป็นได้ ฉะนั้นในการทดลองนี้คุณครูจึงใช้ควันของธูปเนี่ยแทนกลุ่มของละอองเล็กๆที่ลอยอยู่ในบรรยากาศ มันก็ปะปนกันกับไอน้ำ ทีนี้เกิดการรวมกลุ่มกัน เกิดเป็นก้อนเมฆขึ้นมานะคะ ในกระบวนการเกิดเป็นก้อนเมฆเนี่ยเกิดเป็นก้อนเมฆได้เนี่ยในชั้นบรรยากาศของเราเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีความเย็นใช่ไหมบรรยากาศของเรามีอยู่ด้วยกันทั้งหมดอยู่ห้าชั้นจำได้ไหมคะมีอยู่ด้วยกันห้าชั้นชั้น ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชั้นบรรยากาศเนี่ยจะมีอุณหภูมิต่ำมากนะคะก็คือมีความเย็นนะคะมีความเย็นตรงเนี้ยภาคพื้นดินอ่ะอุณหภูมิปกติใช่ไหมลูกทีนี้อากาศที่ลอยเข้าไปแล้วไปเจอความเย็นเนี่ยมันก็จะเกิดการรวมกลุ่มกันนะคะกลายเป็นกลุ่มก้อนอนุภาคขนาดใหญ่หรือว่าเราเรียกว่าเมฆนั่นเองฉะนั้นให้นักเรียนการทดลองของคุณครูเนี่ยคุณครูเอาน้ำแข็งไว้ด้านบนเพื่อจำลองว่านั่นคือชั้นบรรยากาศนะคะนั่นคือชั้นบรรยากาศพอไอน้ำลอยขึ้นไปข้างบนมันก็จะมากระทบกับความเย็นของอากาศก็จะเกิดการรวมกลุ่มกันกลายไปเป็นก้อนเมฆนะคะฉะนั้นภาพในนี้อันนี้คือก้อนเมฆจากนั้นก้อนเมฆ เมื่อละอองไอน้ำอ่าหรือรวมตัวกันหนาขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะก็จะเกิดการควบแน่นแล้วก็ตกลงมากลายมาเป็นฝนเหมือนเดิมนะคะอ่ะอันนี้ก็คือ ขึ้นมาเนาะไอน้ำลอยขึ้นมาในอากาศสุดท้ายแล้วเมฆเหล่านี้ก็จะตกลงมากลายไปเป็นฝนนะคะฝนเหล่านี้ไปที่ไหนบ้างลูกฝนเหล่านี้นะคะฝนก็จะตกลงมาสู่ภาคพื้นดินอ่าทีนี้ เข้ามาภาคพื้นดินแล้วมันก็จะไหลลงสู่แม่น้ำลำคลองทะเลมหาสมุทรเหมือนเดิมอ่ารวมกันแบบนี้เกิดเป็นวัฏจักรอันนี้มีใครงงไหมลูกมีใครงงมีคำถามตรงนี้ไหมคะ
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีณภัทรช่วยตอบคุณครูหน่อยนะคะว่าสรุปแล้วก้อนเมฆเนี่ยเกิดขึ้นได้จากอะไรคะเกิดจากตรงไหนเนี่ยที่คุณครูชี้ตรงนี้คือละอองอะไรคะละอองของอะไรเอ่ย ของ ของอะไรลูก เนี่ย ของ อ่าตรงเนี้ย
ของน้ำของน้ำ
อ่าละอองของน้ำเก่งมากครับอ่ามีให้คะแนนเพิ่มนะครับ อ่าเยี่ยมมากนะคะฉะนั้นแล้ว เมฆเนี่ยเกิดจากละอองของน้ำอ่าถ้านักเรียนซูมมาตรงนี้ควันเหล่านี้ก็คือละอองของน้ำพอมันไปปะทะกับอากาศเย็นมันก็จะเกิดการรวมกลุ่มกันเป็นเมฆขนาดใหญ่ถ้าเป็นเมฆที่ชื่อว่าคิวมูโลนิมบัสเมื่อไหร่เนี่ยนะคะคือเมฆที่ทำให้เกิดการก่อฝนนะคะฝนก็จะตกลงมาฝนก็ตกลงมาแล้วก็ไหลสู่แม่น้ำลำคลองอยู่ดีนะคะลูกทีนี้มาดูในภาคพื้นดินสักเล็กน้อยนะคะ ในภาคพื้นดินเนี่ยประกอบไปด้วยทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตใช่ไหมคะอ่ะคุณครูแทนต้นไม้นะคะคืออ่าผู้ผลิตต้นไม้คือผู้ผลิตนะคะผู้ผลิตก็คือผู้ที่สร้างอาหารเองได้อย่างคนเราเนี่ยจัดว่าเป็นผู้บริโภคสร้างอาหารเองไม่ได้นะคะในพืชเนี่ยจะมีกระบวนการหนึ่งที่สร้างอาหารเองได้ใครตอบได้เอ่ยว่าชื่อว่ากระบวนการอะไรคะนักเรียนกระบวนการสังอ่ะใบให้แล้วนะ สังอะไรคะ
สังเคราะห์แสงค่ะ
อ๋อชื่ออะไรลูกชื่ออะไรคะ
มนัสนันค่ะ
อ่านะ เลขที่สี่สิบเนาะนะ มนัสนันนะคะกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงคือกระบวนการที่เรานำเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปนะคะในกระบวนการนี้มีแสงแล้วก็มีคลอโรฟิลล์เป็นตัวทำให้อ่าตั้งเป็นตัวสร้างปฏิกิริยาจากนั้นสิ่งที่มันได้ออกมาเราจะได้น้ำตาลได้ออกซิเจนและก็ได้น้ำออกมาด้วยนะคะ นอกจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงแล้วยังมีกระบวนการหนึ่งนะคะที่สำคัญนะคะก็คือกระบวนการคายน้ำนั่นเองพืชจะมีการคายน้ำนะลูกพืชจะมีการคายน้ำออกมาสังเกตไหมว่าถ้าเราไปอยู่ที่บริเวณที่มีป่าไม้เยอะๆต้นไม้ป่าไม้เยอะๆแล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะต้นไม้เนี่ยมันจะให้ความชุ่มชื้นเนาะสังเกตไหมเวลาที่เราเดินเดินเข้าไปป่าเราจะรู้สึกว่าเย็นสบายนั่นแหละนะคะเกิดจากส่วนหนึ่งเกิดจากต้นไม้กำลังคายน้ำอยู่นะคะต้นไม้คายน้ำได้ยังไงคุณครูนะคะคุณครูจะซูมภาพเข้าไปนะคะที่ต้นไม้มันก็จะมี กิ่งก้านรากลำต้นใบดอกนะคะแต่สิ่งที่สำคัญนะคะในกระบวนการคายน้ำอะค่ะอยู่ที่ใบนะคะใบของพืชเนี่ยจะมี ออร์แกเนลหนึ่งนะคะที่ช่วยในการคายน้ำนะคะมันจะมีลักษณะคล้ายกับเมล็ดถั่วประกบกัน แบบนี้นะคะเราเรียกตรงนี้ว่าเซลล์คุมนักเรียนรู้จักเซลล์คุมไหมเซลล์คุมนะคะหรือว่าปากใบนั่นเอง ฉะนั้นแล้วพืชคายน้ำผ่านทางปากใบนะคะอยู่ที่บริเวณใบของพืชเวลาที่พืชคายน้ำแล้วไอน้ำเหล่านี้ไปไหนลูกไอน้ำก็จะ ล่องลอยนะคะไปสู่บรรยากาศเพราะว่าเราอาจจะมองไม่เห็นภาพต้นไม้หนึ่งต้นอาจจะมองไม่เห็นภาพต้นไม้สองต้นสามต้นมองไม่เห็นภาพแต่ถ้าเป็นป่าพื้นป่าขนาดใหญ่เมื่อไหร่นะคะเราจะมองเห็นภาพทันทีว่าการคายน้ำของมันที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดความชุ่มชื้นในบรรยากาศใช่ไหมละอองน้ำเล็กๆเหล่านี้ก็จะลอยขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศเสร็จแล้วไปปะทะกับ อะไรคะชั้นบรรยากาศของเรามีความหนาวเย็นใช่ไหมละอองละละอองน้ำเหล่านี้ก็จะเกิดการรวมกลุ่มกันกลายไปเป็นก้อนเมฆจากนั้นก้อนเมฆนะคะเพื่อเพื่อมีถ้ามีการควบแน่นก็จะตกลงมากลายมาเป็นฝนฝนเหล่านี้ตกลงมาพื้นดินต้นไม้ก็ได้รับประโยชน์นะคะต้นไม้ก็มีการดูดซึมน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะเข้าไปหล่อเลี้ยงทำให้เกิดการเจริญเติบโตนะคะหรือว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆก็เหมือนกันสิ่งมีชีวิตก็จะได้รับผลประโยชน์จากน้ำเหล่านี้ด้วยนะคะมันก็จะหมุนเวียนกันเป็นวัฏจักรแบบนี้เราเรียกวัฏจักรนี้ว่าการเกิดเมฆและเกิดฝน ทำไมเราต้องเรียนวัฏจักรการเกิดเมฆเกิดฝนก่อนนะคะเพราะว่าในเนื้อหาของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเราจะเรียนเรื่องของการพยากรณ์อากาศเรียนเรื่องของชนิดของเมฆเรียนเรื่องของพายุถ้านักเรียนไม่รู้จักที่มาของตัวนี้มันก็จะไปได้ยากนะคะฉะนั้นเราต้องเรียนจากจุดเริ่มต้นตรงนี้ก่อน ทีนี้มาดูการทดลองของเรานะคะเราจะเห็นว่าถ้าคุณครูซูม เข้าไปตอนนี้นะคะ หลังจากที่มันเป็นควันเสร็จแล้วสังเกตไหมคะนักเรียนว่าควันมันหายไปแล้วแต่สิ่งที่มันเหลือนะคะสิ่งที่มันเหลืออยู่ตัวนี้คือมันมีละอองไอน้ำเกาะอยู่ข้างแก้วนะคะให้นักเรียนซูมเข้ามานะคะมันมีละอองไอน้ำเกาะอยู่ข้างแก้วละอองไอน้ำเหล่านี้คืออะไรนะคะคุณครูแทนความหมายก็คืออะไรคะใครทราบให้ให้ตอบเปิดไมค์ตอบหน่อยเร็วว่าละอองไอน้ำที่เกาะอยู่ข้างแก้ว แทนความหมายว่าอะไรหนึ่งคือเมฆสองคือฝนอ่า เปิดไมค์ตอบได้เลยนะลูก หนึ่งคือเมฆสองคือฝนละอองไอไอน้ำที่เกาะอยู่ข้างแก้วในการทดลองนี้คุณครูให้แทนเป็นเมฆหรือฝน ได้ไหมคะ เมฆหรือฝนเอ่ย มีนักเรียนพิมพ์มาแล้วใช่ไหมคะคุณครูอ่านหน้าจออยู่เนาะ แทนฝนนะคะถูกต้องค่ะฉะนั้นการทดลองนี้คุณครูอธิบายอีกรอบหนึ่งนะ คุณครูใช้น้ำร้อนแทนด้วยแหล่งน้ำในในโลกของเรานะคะทำไมต้องเป็นน้ำร้อนล่ะคุณครูเพราะว่าน้ำร้อนเนี่ย มันมีการระเหยของไอน้ำขึ้นมานะคะคุณครูก็แทนว่าดวงอาทิตย์เนี่ยเวลาที่ดวงอาทิตย์ส่องเข้ามาบนโลกเนี่ยมันจะเกิดอะไรลูกเวลาที่แสงของอาทิตย์เนี่ยส่องเข้ามาบนโลกใช่ไหมมันก็จะเกิดเป็นไอน้ำลอยขึ้นมาใช่ไหมคะอันนี้คุณครูก็เลยแทนแบบนี้นะคะว่าว่าเออมันคือไอน้ำนั่นเองที่ลอยขึ้นมาก็เหมือนกับตรงนี้นะคะทีนี้ คุณครูใครตอบได้ว่าคุณครูใช้ธูปแทนอะไรมีใครตอบได้ไหม ได้ไหมคะคุณครูใช้ธูปแทนอะไรเอ่ย คุณครูใช้ธูปแทนกลุ่มของควันใช่ไหมคะ เป็นเหมือนกับละอองน้ำเล็กๆที่ลอยอยู่ในอากาศนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณครูแทนด้วยละอองน้ำเล็กๆที่ลอยอยู่ในอากาศ ทีนี้ลอยแล้วเกิดอะไรขึ้นลูก ในการทดลองนี้ที่คุณครูใช้ควันธูปใช่ไหมคะ นั่นหมายถึงว่าละอองในอากาศของเราเนี่ยมีกลุ่มละอองเล็กๆอยู่นะคะ อ่านในอากาศของเราเนี่ยประกอบไปด้วยทั้งกลุ่มแก๊สใช่ไหมคะ ทั้งแก๊สแล้วก็อนุภาคเล็กๆนี้นะคะ นั่นเอง ทีนี้เกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดว่าพวกนี้เกิดการรวมตัวกันเหมือนการทดลองที่เราทดลองเมื่อกี้ใช่ไหมคะ นักเรียนสังเกตว่าคุณครูใช้น้ำแข็งทำไมใช่ไหมลูก อ่ะ คุณครูใช้น้ำแข็งทำไม น้ำแข็งเนี้ยคุณครูแทนด้วยว่าในบรรยากาศของเราเนี่ยมีบรรยากาศชั้นบรรยากาศของเราจะมีอุณหภูมิที่ต่ำนะคะ ก็คือมีอากาศหนาวนั่นเอง คุณครูก็เลยใช้น้ำแข็งอยู่ด้านบน พอไอ้น้ำเมื่อกี้เราสังเกตเห็นเนาะว่าไอ้น้ำลอยตัวขึ้นมาแล้ว ไปปะทะกับความเย็น มันก็จะเกิดการรวมกลุ่มกันนะคะ ที่เรียกว่าเมฆนั่นเอง นี่ก็คือความหมาย